คือพอดีผมมีไอเดีย เรื่อง การจัดการเรียนการสอนแบบ Hybrid Learning นะครับ คือเราคิดว่าเวลาเราคิดอะไรยังไงเนี่ย เราควรจะอัด วิดีโอแล้วก็ ลองเล่าดูไว้ก่อน แล้วก็เอาทั้งหมดมา เรียบเรียง พอเรานึกขึ้นได้เราก็ต้องรีบทำไว้ก่อน เดี๋ยวกลัวจะลืมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นคือ แนวคิดของการจัดการเรียนรู้แบบ Hybrid Learning เนี่ยมันต่างกับ แบบที่เรามีปัจจุบัน เพราะว่าไอ้ Hybrid เนี่ยเป็นการสอนไปพร้อมกันระหว่างในห้อง กับออนไลน์นะฮะ ซึ่งมีรูปแบบทั้งหมดอยู่ประมาณ4รูปแบบ 4-5 รูปแบบ 5 รูปแบบ ถ้าเกิดจำไม่ผิด มี 5 รูปแบบนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมจะเริ่มทำเองเนี่ย มันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ การ ออกแบบ วางแผนก่อนว่าครูจะทำยังไง จะทำยังไงในนี้หมายถึงว่า เริ่มต้นตั้งแต่วิเคราะห์หลักสูตรไปเลยนะฮะ วิเคราะห์หลักสูตรมา วิเคราะห์เส้นทางตอบคำถามให้ได้ 3 ข้อว่าเราจะ เริ่มต้นยังไงจากการสอน Hybrid Learning คำถาม 3 ข้อคือข้อ 1 เนี่ย เราถามว่าเนื้อหาอะไรที่เราจะเอามาสอนแบบ Hybrid คำว่า Hybrid ต้องอธิบายก่อนว่า Hybrid เนี่ยมันเป็น รูปแบบการสอนที่สอนทั้งในห้องและออนไลน์ไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 5 รูปแบบที่ผมได้เกริ่นไปเดี๋ยวจะทยอยบอกทั้งหมด ทีนี้เราต้องตอบคำถามอันดับแรกก็คือ 1 เนี่ยเราจะเอาเนื้อหาไหนมาสอนไฮบริด นะครับ อันที่ 2 ก็คือ ความพร้อมของนักเรียนว่าพร้อมขนาดไหน พร้อมไม่ได้หมายถึงว่าพร้อมทั้งการเข้าถึงข้อมูล พร้อมถึง แพลตฟอร์ม ในการ จัดการเรียนรู้นะครับ บางทีครูใช้เครื่องมือที่ ละเอียดเกินไป ลึกเกินไปเด็กเข้าไม่ถึง นะฮะ เรียนเข้าไม่ถึงในเครื่องมือตรงนี้ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ อันที่ 3 เนี่ย เราจะมีกิจกรรมอย่างไร ที่ให้ นักเรียนได้ เรียนรู้และ ลงมือปฏิบัติจริง ทีนี้มา 3 ข้อก่อน ข้อแรกเนี่ย เราต้องบอกว่าเนื้อหาบางอันเนี่ย เราไม่ได้ใช้ทั้งหมด ไม่ใช้ไฮบริดทั้งหมดนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราสอนหนังสือเนี่ย ไม่ใช่ว่าตลอดหลักสูตรเลยเป็นไฮบริดนะฮะก็เลยต้องเป็นบางส่วน เหมือนเราสอนออนไลน์เนี่ยบางคนยังเชื่อว่าการสอนออนไลน์ก็คือการเอาจากในห้องเนี่ยที่เราสอนในห้องปกติเนี่ยมาบรรยายผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผ่านออนไลน์ซึ่งไอการสอนออนไลน์แบบเนี้ย มันก็คือการสอนเลคเชอร์นั่นแหละแต่เป็นการสอนผ่านออนไลน์แทนมันไม่ได้ตอบโจทย์ เพราะว่าการที่เราไปนั่งจ้อง จอนานๆเนี่ยเราก็เบื่อใช่ไหมเช่นเดียวกันนักเรียนไปจ้องจอมือถือนานๆก็เบื่อนะครับเพราะนั้น เราก็ต้องดูว่าหนึ่งแหละเนื้อหาที่เราจะสอนออนไลน์อย่างที่บอกไว้ก็คือ มันทั้งหมดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยเด็กมีอะไรเด็กมีคอมพิวเตอร์หรือเปล่าเด็กมี มือถือซะส่วนใหญ่เพราะถ้าเกิดเด็กมีมือถือส่วนใหญ่เนี่ยรูปแบบการสอนของครูเขาต้อง ต่างออกไปนะครับ ซึ่งก็มีการสอนแบบ Mobile Learning หรือ Micro Learning ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อเข้าไป ใน เอกสาร นะครับซึ่งจะเรียบเรียงทั้งหมด ตอนนี้อัดวิดีโอเพื่อจะ ดูความคิดของตัวเองก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะฮะ พอเราออกแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยออกแบบเตรียมความพร้อมอะไรเลือกเนื้อหาเสร็จนะฮะ เราก็ทำ บทเรียนเลย ทีนี้เราก็ทำในเมื่อเราทำไฮบริดเนี่ยเราก็ต้องทำเป็นบทเรียนที่เป็น backward นั่นก็คือ สอนก่อนแล้วค่อยมากำหนดวัตถุประสงค์ที่หลัง ซึ่งต่างกันกับ เมื่อก่อนนะครับคือกำหนดจุดประสงค์ก่อนแล้วถึงถ้าเราค่อยสอน หาวิธีการสอนแต่นี่เราสอนเลย เนื้อหาที่เราใช้สอนเลยแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ ให้มันสอดคล้องกันนั่นคือหมายความว่าครูจะต้องมีอะไรอยู่ในหัวก่อนนะครับ มีอะไรในหัวก่อนว่าเนื้อหาโครงสร้างระวางโครงสร้างไว้ก่อนว่า ตัวโครงสร้างเนื้อหานี้เป็นยังไง พอหลังจากนั้นปุ๊บ ค่อยถึงมาออกแบบ โดยกิจกรรมเนี่ยต้องเป็นกิจกรรมที่ ได้ ฝึกปฏิบัติ ทีนี้หมายความว่าถ้าเกิดเราสอน1ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ใช่ครูบรรยายไปเต็มที่1ชั่วโมง ก็ครูอาจจะบรรยายแค่20นาทีที่เหลือให้เด็กฝึกปฏิบัตินะครับไอ้ฝึกปฏิบัติเนี่ยมันก็ มีกลวิธีซึ่งเดี๋ยวทยอยบอกว่าจะทำยังไง ก็คือครูอาจจะบรรยายไป20นาทีเด็กฝึกปฏิบัติในนี้หมายความว่าต้องบอกว่า ตัวไฮบริดเองเนี่ยมันต้องมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่ง ที่ ใช้ร่วมกันทั้งในห้องและออนไลน์ ในที่นี้อาจจะใช้ Google Classroom ก็ได้นะครับ เราใช้ Google Classroom สาเหตุที่ใช้ Google Classroom เพราะว่าหลายคนคุ้นเคยกับ Google Classroom แต่บางทีเราไม่ได้ออกแบบ เป็นแบบไฮบริดจริงๆ อย่างเช่นสมมุติว่า เรามีเนื้อหาที่เป็น Google Classroom ใช่ไหมครับ คำว่าเนื้อหาที่เป็น Google Classroom ผมหมายถึงว่า เราสร้างเนื้อหาที่เป็นแบบฝึกหัด คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ไฮบริดเนี่ย มันจะมีเนื้อหาที่เป็นแบบฝึกหัดอยู่ก่อน เนื้อหาที่เป็นต้องเรียน ทีนี้เราจะทำยังไงให้ระหว่างที่เราสอนหนังสือเนี่ยกับเด็กที่อยู่บ้านเนี่ย มันเรียนรู้ไปพร้อมกัน โอเค แบบฝึกหัดมันไปทำออนไลน์พร้อมกัน อย่างเช่น ครูบรรยายในห้องใช่ไหมครับ ครูบรรยายในห้องเสร็จปุ๊บไอเด็กที่อยู่บ้านเนี่ย แกก็ไปทำแบบฝึกหัด ออนไลน์ ไอเด็กที่เรียนในห้องก็แบบฝึกหัดออนไลน์เหมือนกัน ส่งมาเหมือนกัน แบบฝึกหัดเหมือนกันนะครับ แต่นี้ให้ส่งไปพร้อมกัน ส่งแบบเดียวกัน ช่องทางเดียวกัน แต่การสอนต่างกัน การสอนเด็กส่วนหนึ่งเรียนในห้อง เด็กอีกส่วนหนึ่งเรียนออนไลน์ ปัญหาก็คือว่าไอเด็กที่เรียนออนไลน์เนี่ย มันอาจจะ เรียนแบบถ่ายทอดสดนึกออกไหมถ่ายทอดสดครูอยู่ในห้องแล้วถ่ายทอดสดไปให้มันเรียนที่บ้านใช่ป่ะ แต่ทำเอกสารออนไลน์ไป กับอีกสอง ครูเนี่ยสอนสดกับอัดคลิปไว้แล้ว ไอ้คลิปเนี่ยก็ไปถ่ายทอดออนไลน์ไป ไอเด็กออนไลน์เรียนออนไลน์ไอเด็ก นี่เรียนห้อง ปัญหามันก็จะเป็นอย่างนี้ มันกลายว่าไอเด็กเรียนออนไลน์เนี่ย มันก็จะ งง เพราะบางทีเนี่ยครูเนี่ยอัดคลิปไว้ตอนที่สอนก่อนเตรียมสอนก่อนครูอัดคลิปไว้ก่อนใช่ไหมฮะ แล้วก็ถึงค่อยมาสอน ในห้องจริง อันนี้ผมเห็นหลายที่ทำบ่อย หลายที่ทำบ่อยเป็นอย่างนี้ก็คืออัดคลิปไว้ก่อนนอนครูเนี่ยอัดคลิปสอนหนังสือเด็กไว้ก่อนนอน แล้วก็อัพไป อัพเข้าไปใน YouTube หรืออัพเข้าไปใน LINE ให้เด็กอ่าน แล้วก็ไปเปิดเรียน อันเนี้ยไม่ใช่ไฮบริด เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นการสอนแบบออฟไลน์ ออฟไลน์คือไปอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัด คือดูวิดีโออ่านแบบฝึกหัดเหมือนกับเราเรียนผ่านมสทผ่าน ครูตู้อะ เรียนผ่านครูตู้เรียนผ่านจอโทรทัศน์เนี่ย แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน สาเหตุที่ไม่ได้ไฮบริดเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นครูไม่ได้สอนสดใช่ไหม ไม่มีเด็กเรียนอยู่จริงใช่ป่ะ แต่เด็กอะ เข้าเรียนในคาบที่นั้น ครูอาจจะเช็คชื่อเดี๋ยวดูคลิปตามนี้นี่นะ แล้วก็ทำการทำโจทย์นะ นึกถึงวิชาคณิตศาสตร์ครูอัดคลิปไว้ แล้วเด็กทำ แต่ถ้าเกิดเป็นไฮบริดจริงเนี่ย หมายความว่าขณะที่ ครูสอนเนี่ย สอนในห้องเนี่ย ก็ถ่ายทอด <coughs> คลิปตัวนั้นนะ ให้เด็กไปพร้อมกัน แล้วก็เด็กในห้อง กับเด็กที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ทำแบบฝึกหัดเหมือนกัน นึกออกปะ ทีนี้มันก็มีปัญหาว่า ไอเด็กที่อยู่ที่ห้องกับเด็กที่อยู่ที่บ้านเนี่ย บางทีสัญญาณเน็ตไม่พร้อมกันใช่ปะ เราก็ต้องใช้วิธีการก็คือว่า อาจจะแบ่งเนื้อหาเป็นธีมไง แบ่งเนื้อหาเป็นธีมเป็นหัวข้อ หรืออีกอันหนึ่งหรือการสอนเป็นฐาน อันนี้ผมมีทั้งหมดเนื้อหาอยู่การสอนเป็นฐานก็คือให้เวียนฐาน คำว่าให้เวียนฐานก็คือว่าเวียนจาก1ไป2ไป3ไป4อาจจะ4ฐาน ในการสอน1เนื้อหาแต่ปัญหาก็คือว่า แต่ละฐานเนี่ยต้องเป็นอิสระต่อกันนั่นหมายความว่าหัวข้อที่1ต้องไม่ต้องไป คือจบในหัวข้อที่1นึกออกไหมสมมติปี4ฐาน1 2 3 4หัวข้อที่1เนี่ย ให้จบในนี้เลย ไม่ใช่เอาหัวข้อที่1ไปใช้ในหัวข้อที่2หัวข้อที่2ไปใช้หัวข้อที่3 3ไป4เพราะเด็กแต่ละคนเนี่ย จะเข้าฐานไม่พร้อมกันอย่างเช่น เรามีเด็กอยู่ อาตีเด็กไปสัก40คน10คนเข้าฐาน1 1 10เข้าฐาน1 11ถึง20เนี่ย เข้าฐาน2ใช่ปะ21ถึง30เนี่ยเข้าฐาน3และ31ถึง40เข้าฐาน4ทีนี้ ก็ให้เวียนฐานกัน เวียนฐานกันนะอย่างเช่น สมมุติว่า สัปดาห์เนี้ย ไอเนี้ยมาเรียนฐาน1ที่โรงเรียน ใช่ปะ อี ที่เหลือเนี่ยไปเรียนฐาน2 3ถึง4พอสัปไปก็เปลี่ยนไปไอ้นั่นกลับมาเรียนลงให้ฐาน1สมมติฐาน1เป็นฐานที่เรียนที่โรงเรียนใช่ป่ะฐานอื่นก็ เรียนออนไลน์ที่บ้าน ทีนี้ไอ้เนื้อหาการเตรียมเนื้อหาเนี่ยก็ต้องแยกแยกแยกใช่ป่ะ แยกแยกแยกให้ซึ่งครูก็กำหนดไป ในคลาสรูม ซึ่งเราสามารถเปิดให้เด็กเข้าไปเรียนชั้นไหน ช่วงไหนเวลาไหนก็ได้นะครับ ผมคิดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อย นึกขึ้นมาใหม่เดี๋ยววางโครงสร้างตัวเนื้อหา ตัวหลักสูตร ให้ได้ทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวมาลองออกแบบดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง